สวัสดีครับผมยุตะนะครับ ก็วันนี้เรามาที่โอซาก้านังโก ferry เทอร์มินอลหรือว่า ท่าเรือโอซาก้าใต้นะครับผมก็ รู้อยู่แล้วนะเรามาท่าเรือเราจะมาทำอะไรใช่ครับ เราจะขึ้นเรือนั่นแหละครับ ก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมี การเดินทางหลายแบบเหมือนไทยเลยนะครับกับเครื่องบินรถไฟ รถทางเดินรถบัสอะไรแล้วแต่ แต่ว่าก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือนนะครับที่ไทยไม่น่าจะมีก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมี ferry ที่เราสามารถนอนใน ferry ได้ก็คือเหมือนโรงแรมเคลื่อนที่เลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เราจะไปตั้งแต่โอซาก้าตรงนี้ถึงฟุกุโอกะนะครับ ท่าเรือซิโมจินะครับผมก็ เราจะใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะครับแทนที่เราจะขึ้นชินคันเซ็นไป 2 ชั่วโมงนะเราจะอยู่ในเรือทั้งหมด 12 ชั่วโมงก็เราไปกันครับผม ก็เรายังมีเวลาเยอะมากนะครับ ถึงเราจะถึงเวลาขึ้นเรือ แล้วก็เราก็พยายามหาตรงไหนที่เราสามารถดู ทุกส่วนของเรือได้ แล้วก็เจอแล้วนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าความยาวเนี่ย183 เมตรเลยทีเดียวครับ ครับก็มันจะมีโลโก้ของเรือเนี่ยนะครับ เป็นสีแดง อันนี้คือ ตัวเมียนะครับ ชื่อว่า โนรีน่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวผู้สีน้ำเงิน ก็จะเป็นอีกลำหนึ่งนะครับ ก็ลำที่เราจะขึ้นเนี่ยเป็นสีแดง แต่มันจะมีอีกลำหนึ่งเป็นสีน้ำเงิน อันนั้นเป็นตัวผู้ชื่อว่าเฟลินี่นะครับ ก็เอาตัวผู้มาติดกับตัวเมียชื่อนะครับ มันจะเป็นเฟลินี่โนรีน่าซึ่งในภาษาญี่ปุ่นก็แบบเฟรินีโนรีนะก็มันจะแปลว่าเรามาขึ้นเรือ ferry กันเถอะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเหมือนเนี่ยในเรือเขาจะมีเหมือนเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเมาเรือหรือเปล่า แล้วก็ไม่อยาก เสียตังค์เยอะนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะซื้อของในลอสันก่อนนะครับ 6:30นะครับ ถึงเวลาขึ้นเรือแล้วเขาก็เปิดประตูแล้วครับงั้นเราไปขึ้นเรือกันนะครับ ก็จะเช็คตั๋วกันตรงนี้ ก็อันนี้นะครับออกทุ่ม 50ที่เราจะไปนะครับ ทุ่ม 50เราก็จะขึ้นไปข้างบน นะครับเราน่าจะขึ้นจาก เรียกว่าท้องเรือเหรอครับระดับกลางๆของเรือนะครับข้างล่างจะเป็นส่วนของ รถยนต์ กับรถบรรทุก รวมรถมอไซค์ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะ เอารถของตัวเองไปด้วย จะถึงยังเนี่ย <laughs> เหมือนเราเดินเข้าไปในเขาวงกตเลยแบบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ มาแล้ว Welcome to Ferry Fukuoka นะครับ Oh my god
ดูホテルみたいよ。
มีลิฟต์ในเรือด้วยเว้ย405โอเคฝั่งนู้นใช่ไหม405เจอแล้ว โอ้ โคตรไกล มันกว้างขนาดไหนวะเนี่ยเรือเนี่ย405
本日はシティライン名門太陽フェリー、フェリー福岡にご乗船いただきまして誠にありがとうございます。本船は大阪南港19時50分出港、北九州新門司港行きフェリー福岡でございます。北九州新門
โอ้โห ก็ห้องเราเนี่ยมันเราซื้อห้องแบบ4คนนะครับก็จะมีเตียง4อันแล้วก็ มี นี่ครับชุดนอน4ชุดเนาะชุดนอนจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีผ้านะครับอันนี้ได้ฟรีเอากลับบ้านได้เป็น มีชื่อเรืออยู่ในนี้ด้วยแล้วก็จะมีเป็น แก้วชา มีใบชา มีกาต้มน้ำร้อน แล้วก็มีทิชชู่ ก็จะเหมือนโรงแรมเป๊ะเลยนะครับ ข้างบนก็จะมีเป็นราวตากผ้า แล้วก็มีสเปรย์กลิ่นด้วยนะครับ ก็จะเหมือนโรงแรมเป๊ะเลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือ นี่ครับ มี life jacket นะครับผม ดูสิ ยังไม่ทันออกเลยนะเริ่มรู้สึกว่ามันสั่นแล้ว นี่ก็จะเป็นที่แตกต่างระหว่างโรงแรมกับเรือนอนนะครับ เว้ยมันสั่นเว้ย เอาล่ะก็พอเราเข้ามาเนี่ยนี่มันก็จะเป็นประตูห้องใช่ไหม แล้วมันก็จะมี กระจกหนึ่งบานสวัสดีจ้าแล้วก็ มันจะมี นี่ ก็จะเป็นกระจกอีกใบหนึ่ง แล้วก็ ซิงค์นะครับสำหรับล้างมือมีสบู่ มีแก้วน้ำแล้วก็มี นี่มันมีแปรงสีฟันให้ด้วยนะครับ
また、
ในเรือนะครับก็จะมีห้องน้ำชายแล้วก็ห้องอาบน้ำชายนะครับก็ใช้ได้ตั้งแต่
貴重品につきましては、案内所でお預かりいたしておりますので、どうぞお気軽にご利用くださいませ。
6:30 เลยนะครับ
引き続き、ツーリスト。て後方に見えますのが夢洲という埋め立て地です。この夢洲は面積約390ヘクタール、甲子園球場約100個分の大きさがあり、ここで2025年4月から10月。
で、
香港ランドしかなかった。
ไปได้ไหม いけるかな。ยังไงนะแต่ว่าเรือเริ่มขยับแล้วตอนนี้ 1:50 เป๊ะนะครับ ถอยค่อยๆถอยหลัง ก็จะ โคตร บนเรือ ก็เมื่อกี้เราไปเดินรอบเรือมาใช่ไหม แล้วเรากลับห้องมาละเรากินข้าว ที่ซื้อมาจากลอสันเมื่อกี้ดีกว่า คือเมื่อกี้เราไปดูสะพานลอยมาแล้วมันแบบว่าคือมันสวยนะแต่ว่าแบบลมก็แรงหนาวก็หนาวแบบโคตรหนาวเลยอ่ะ ก็เนี่ยได้เวลา ว่าจะไปอาบน้ำหน่อย เดี๋ยว เมื่อกี้ผมพูดชื่อสะพานว่าอะไรคุณพูดได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมกลับไปดูใหม่กลับไปเปิดใหม่จนกว่าจะพูดได้นะไปอาบน้ำก่อน เข้าได้ ไปก่อนนะ โอ้ ก็ไปเข้ามาแล้วนะครับก็ สบายมากๆแต่ว่า คือเรา มีแต่ผ้าผืนเล็กอะเนาะ แล้วก็อาจจะเช็ดตัวยากหน่อยถ้าใครต้องการผ้าผืนใหญ่ก็ต้องลงไปซื้อข้างล่างนะครับมีขายอยู่ โอ้ ก็คือว่ามันดึกแล้วแต่ว่ารู้สึกหิวนิดนึงนะครับก็เลยเรามากินนี่ ยากิโซบะ มิซึฮาระอิปเปจัง แต่ว่าปัญหาคืออันเนี้ยมันสำหรับมาม่าเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะใส่เข้าไหมนะ อ๋อ เฮ้ยเป๊ะเลย โอเคงั้น เราทำกัน ก็จะทิ้งขยะขยะอะไรหรือว่า แก้วอาหารเหลือ อ๋อ อ๋อมีไมโครเวฟด้วย พอดีว่าเราซื้อแต่ของที่แบบไม่จำเป็นต้องมีไมโครเวฟมา พวกข้าวปั้นพวกขนมปังอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า ถ้ามีก็ซื้อพวกข้าวกล่องได้ ก็ตอนนี้เวลา5 ทุ่มแล้วนะครับก็เราเตรียมนอนกันดีกว่า ก็นี่จะเป็นชุดนอนที่ทางเรือให้มานะครับ ก็จะมีชื่อของบริษัท อยู่ตรงอกนะครับ ก็มันเป็นเหมือนชุดนอนที่โรงแรมในญี่ปุ่นออกให้ทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าเขาเขียนว่าห้ามใส่อันเนี้ยลงไปที่ร้านอาหารหรือว่าร้านค้าข้างล่างนะครับ ก็ แต่ว่าน่าจะไปห้องน้ำได้มั้ง ก็ตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็พอถึงสักเที่ยงคืนเนี่ยพวก ร้านขายของกับห้องน้ำใหญ่คือปิดไปแล้ว คือข้างนอกจะค่อนข้างเงียบไปเลยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ในทีวีของห้องเนี่ยเราสามารถเปิดดูได้ว่าตอนนี้ เราอยู่ตรงไหน คราวนี้พอผมดูคือเราอยู่ประมาณครึ่งทางแล้ว คือเราออกประมาณ2 ทุ่มใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ตีหนึ่งคือประมาณ5 ชั่วโมง ถ้าครึ่งทางเราจะใช้อีก5 ชั่วโมง ก็ถึงประมาณ6 โมงเช้า แต่ว่าในกำหนดการเขาบอกถึง8 โมงครึ่งนะครับ เราจะถึง8 โมงครึ่งจริงหรือเปล่า มันมีโอกาสถึงเร็วกว่านั้น ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> นอนกันเถอะครับ ฝันดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงเช้านะครับ เมื่อประมาณ6:40เนี่ยมีประกาศ ตอนเช้านะครับ บอกว่า ร้านอาหารข้างล่างเปิดให้ทานอาหารเช้าแล้ว ใครอยากอาบน้ำก็สามารถไปอาบได้นะครับผม แล้วก็บอกด้วยว่า เรือลำนี้น่าจะถึงตามกำหนดนะครับ8 โมงครึ่ง ก็โชคดีที่ ไม่ไปชนอะไรระหว่างทางหรือว่าไม่มีโจรสลัดมาขโมยอะไรนะครับ ก็นี่ตอนเช้านะครับ แล้วก็เราอยู่ท้ายเรือด้วย แล้วก็เราอยู่คนเดียว ไม่เป็นไร เราจะทำไททานิกนะครับ ตือดือดือ ตือดือดือดือตือดือดือ ก็ไปอาบน้ำตอนเช้ามานะครับ คือว่าเมื่อคืนเนี่ย คือมันเป็น ห้องอาบน้ำแบบที่มีหน้าต่างใหญ่ใช่ไหมแต่คราวเนี้ยเมื่อคืนมันมืด <laughs> แล้วคือมันไม่เห็นอะไรเลย ก็เลยไปมาเมื่อกี้นะครับ ก็เห็นแล้วแต่ว่าเห็นเป็นทะเลสีฟ้าทั้งหมดเลย นะครับ ก็ จริงๆอาบแค่ประมาณ10นาที เพราะว่า <laughs> ถ้าอยู่นานเดี๋ยว เรามึนนะครับก็ใกล้เวลาที่เรือจะถึงท่าแล้วเราไปเตรียมของลงเรือกันครับ ครับผมก็ตอนนี้เรือกำลังเคลื่อนที่จะประกบท่าเรือแล้วนะครับอุ้ยลมแรงมาก ก็ถือว่าเป็นทริปที่ดีนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปเหมือนโรงแรมที่เคลื่อนที่ได้เลยนะครับ มีทุกอย่างมีทั้งอาหารมีทั้งห้องอาบน้ำนะครับ แต่ว่ามีจุดที่ไม่เหมือน โรงแรมทั่วไปก็คือเรื่องสั่นเรื่องโยกนิดนึงเนาะแล้วก็ แต่มันก็ไม่ได้สั่นอะไรมากนะมันก็เหมือนแบบเก้าอี้นวดเลยใช่ไหมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องเน็ตนะครับก็อาจจะไม่แรงแล้วก็อาจจะใช้ได้ไม่นานมากนะครับผมมีข้อจำกัด แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าใครที่อยากขึ้นทริปแบบช้าๆแบบ slow life นะครับไม่อยากขึ้นรถไฟเร็วๆ อยากแบบนอนตื่นมาแล้วถึงจุดหมายเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าแนะนำ ferry มากๆนะครับ ที่ไทยอาจจะมีแบบระยะสั้นเนาะแบบไปฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่น่ามีแบบขนาดที่ใหญ่แล้วก็ที่นานขนาดนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีคมนาคมที่แนะนำในญี่ปุ่นครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆครับผมขอบคุณครับ
到着後、まもなくの到着でございます。
この無料送迎バスに乗り遅れますと、後の便はございませんので、お乗り換えご遠慮ございません。
北九州新門司港へご到着のお客様、ご乗船ありがとうございました。お車なしのお客様へご案内申し上げます。JR 門司駅経由、JR 門司駅経由、JR 小倉駅行きの送迎バスをご利用のお客様は。